ถ้าพูดถึงทะเลกรีซนะคะ หลายคนคงนึกถึงเกาะดังๆ อย่างเช่นซานโตรินีหรือมิโกนอสนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมารู้จักกับอีกหนึ่งโซนทะเลที่สวยไม่แพ้กันเลยค่ะ ที่นี่คือเพโลพอนนีส อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน วันนี้เราจะออกเดินทางจากทริโปลิไป Kardamyli นะคะ อากาศกำลังดีเลยค่ะ ประมาณ 17 องศา
17
องศา
องศา
<laughs> Today วันนี้ 17 องศา
วันนี้ How?
วันนี้
วันนี้
17 องศา
17 องศา
<laughs> บราโวค่ะ จากจุดนี้นะคะเราจะมุ่งหน้าลงใต้ผ่านเมืองกาลามาตาและจะไปแวะชมเมืองเก่าที่เมือง Kardamyli กันค่ะ
Δρόμο, παππού.
หลังจากที่เราเดินทางได้ประมาณ1ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็มาถึงเมืองกาลามาตาค่ะ ระหว่างทางนะคะ เจอวิวทะเลสวยจนต้องขอแวะลงไปถ่ายรูปสักหน่อยค่ะ ตอนนี้เราก็ออกจากกาลามาตาแล้วนะคะกำลังจะมุ่งหน้าไป Kardamyli นะคะ ระหว่างทางนะคะ เต็มไปด้วยหมู่บ้านเล็กๆ ซ่อนอยู่ตามเชิงเขา วิวภูเขาสูงใหญ่สลับกับทะเลทำให้การเดินทางของเราไม่น่าเบื่อเลยค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เมือง Kardamyli นะคะทุกคน ที่นี่เป็นเมืองเล็กๆติดริมทะเล บรรยากาศเงียบสงบไม่พลุกพล่าน แต่เต็มไปด้วยร้านอาหาร ร้านกาแฟ และร้านขายของแฮนด์เมด และตอนนี้เราก็อยู่กันที่เมืองเก่า Kardamyli นะคะ บ้านเรือนที่นี่นะคะ สร้างขึ้นจากหินท้องถิ่น และหอคอยสูงที่นี่ก็เคยเป็นทั้งที่อยู่อาศัย และเป็นทั้งป้อมปราการอีกด้วยค่ะ เมื่อเราเดินผ่านประตูเข้ามาทางด้านขวามือของเรานะคะ จะเป็นโบสถ์เซนต์สไปริดอน ภายในมีหอระฆังสูงหลายชั้นที่สร้างขึ้นตามแบบสถาปัตยกรรมหลังยุคไบเซนไทน์ บริเวณทางเข้าจะมีรูปนกอินทรีสองหัว สลักลายนูนเป็นตราสัญลักษณ์ของไบเซนไทน์ ที่นี่จะเปิดให้บริการตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่ม ยกเว้นวันอังคารที่จะปิดทำการนะคะ จาก Kardamyli นะคะ เราจะเดินทางต่ออีก 5 นาทีนะคะ ก็จะมาถึง Foneas Beach ไฮไลท์ของทริปวันนี้เลยค่ะ คำว่า Foneas ในภาษากรีกนะคะ แปลว่าฆาตกร ชื่อนี้มาจากตำนานท้องถิ่นที่เล่ากันว่าในอดีตบริเวณนี้นะคะ เคยเป็นที่หลบซ่อนของพวกโจรสลัดนะคะ และพวกที่คอยปล้นคนเดินทางทางทะเลทำให้หาดแห่งนี้มีบรรยากาศที่ลึกลับในเรื่องเล่า แต่ในความเป็นจริงแล้วกลับสวยงามและเงียบสงบมากค่ะ
Where do you want to sit?
Oh, it's a lot of people.
Chair somewhere here.
Uh-huh.
Planted somewhere, yes.
น้ำทะเลที่นี่จะใสสะอาดจนมองเห็นก้นทะเล เป็นหาดหินขาวกลม ไม่มีหาดทราย จุดเด่นของที่นี่คือโขดหินก้อนใหญ่กลางทะเล ที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของหาดนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ ข้างล่างจะมีอุโมงค์เล็กๆ ที่เราสามารถว่ายน้ำลอดผ่านไปอีกฝั่งหนึ่งได้ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง signature เลยก็ว่าได้ค่ะ ทุกคนจะชอบมากระโดดเล่นน้ำกันที่นี่ และถ้าใครที่กำลังมองหาทะเลที่ต้อนรับทั้งครอบครัว รวมถึงสมาชิกสี่ขาแล้วก็ที่นี่เลยค่ะ ตอบโจทย์ที่สุด พอเล่นน้ำมาได้สักพักหนึ่งนะคะ ร่างกายขยับเยอะแล้วก็เริ่มหิวข้าวแล้วค่ะ เราเลยออกเดินทางต่อยังอีกจุดหมายถัดไปนะคะ นั่นคือหมู่บ้าน Agios Nikolaos ชื่อหมู่บ้านนี้นะคะ แปลว่านักบุญนิโคลัส ซึ่งเป็นนักบุญผู้พิทักษ์ของชาวประมงและกะลาสีในความเชื่อของชาวกรีก เดิมทีที่นี่เป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆ มีเรือไม้แบบดั้งเดิม ต่อมาเมื่อนักท่องเที่ยวเริ่มบูมในแถบมานิ หมู่บ้านนี้จึงค่อยๆ กลายเป็นจุดหมายยอดนิยม และยังคงรักษาความเงียบสงบและเรียบง่าย เสน่ห์ของที่นี่คืออาหารทะเลสดใหม่ทุกวันจากเรือชาวประมง ปรุงแบบรสชาติคนท้องถิ่น ราคาย่อมเยาที่ใครก็เข้าถึงได้ หลังจากอิ่มอร่อยกับอาหารทะเลสดๆแล้วนะคะ เราจะแวะไปต่อกันที่หมู่บ้านลิมเมนีกันค่ะ ที่นี่น้ำทะเลสีฟ้าครามตัดกับสีฟ้าอ่อน จนใครที่มาเห็นนะคะ ก็ต้องร้อง ว้าว กันทีเดียวเลยค่ะ และถ้าโชคดีนะคะ เราจะได้เจอน้องเต่ามะเฟืองขึ้นมาหายใจใกล้ชายฝั่งให้เราได้เห็นอีกด้วยค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติในบริเวณนี้ แล้วมันทำให้เราได้คิดนะว่า การท่องเที่ยวจริงๆ ไม่ใช่แค่ถ่ายรูปวิวสวยๆ แต่คือการได้สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิด และเรียนรู้ที่จะเคารพสิ่งมีชีวิตที่เราได้เจอระหว่างทาง แบบนี้แหละที่ทำให้ลิมานิไม่ใช่แค่หมู่บ้านริมทะเล แต่เป็นที่ที่เราอยากจะจดจำไปนานๆ และมาซ้ำๆ และวันนี้ Tiny Thai Travel ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ